Access granted.
Access granted. Access granted.
ครับสวัสดีครับนะครับผมผมผมช่างป๊อปนะฮะอ่าวันนี้ผมก็จะมาเสนอตัว Access Control นะครับที่เป็นรูปแบบของ Face Scan นะครับในยุคโควิด สองพันสิบเก้า ตรงนี้แน่นอนครับทุกคนเนี่ยจะลดการสัมผัสสัดส่วนใหญ่นะครับผมจะมีตัวอุปกรณ์ที่เป็น Access Control ที่เป็นตัว Face Scan นะฮะสามรุ่นมาแนะนำนะครับอ่ารุ่นแรกเป็นตัวเป็นรุ่นตัว เอส ไอ นะครับ เจ็ดสองหนึ่งสาม วาย นะฮะตัวนี้นะครับสามารถเก็บใบหน้าได้ถึง ห้าหมื่น ใบหน้านะครับ ห้าหมื่น user นะครับแล้วก็สามารถเก็บ log ได้ถึง ห้าหมื่น log นะครับ
Facial access denied.
อ่าสามารถใช้ร่วมงานกับตัวซอฟต์แวร์ Smart พี เอส เอส ได้นะครับอ่าหรือว่าอีกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่น W เอ่อ เอ เอส ไอ นะครับ เจ็ดสองหนึ่งสี่ วาย นะครับตัวนี้จะเพิ่มมาคือตัวสแกนนิ้วมือนะครับส่วนผู้ที่ต้องการที่ใช้ระบบเดิมนะครับในการสแกนนิ้วมือนะครับสามารถที่จะใช้สแกนนิ้วมือได้นะครับหรือว่าเราเลือกใช้อย่างใดหนึ่งก็ได้คือเป็น face อย่างเดียวก็ได้นะครับอ่าแล้วก็สามารถที่จะลิงก์กับตัวซอฟต์แวร์ Smart พี เอส นะครับตัวฟรีซอฟต์แวร์ของ Dahua ได้เลยเหมือนกันนะครับสองรุ่นนี้ก็เก็บ log ได้เหมือนกันครับอ่าแล้วก็รุ่นหนึ่งนะครับคือรุ่น เอส ไอ นะครับ สามสองสองสาม จี นะครับตัวนี้สามารถที่จะเป็นรุ่นเล็กนะครับสามารถเก็บใบหน้าที่เป็นรูปแบบของ face นะครับได้ถึง หนึ่งพัน ใบหน้า นะครับ เหมือนกันนะครับแล้วก็สามารถที่จะลิงก์เข้ากับตัวโปรแกรม Smart พี เอส ได้เหมือนกันนะครับหรือแอปบน mobile นะครับก็สามารถที่จะลิงก์เชื่อมต่อกับตัวระบบได้เหมือนกันนะครับสามารถที่จะเช็คนะครับการเข้าออกนะครับผ่านแอปบนมือถือได้เลยก็ถ้าสนใจนะครับก็สามารถที่เข้ามาดูได้เลยนะครับ